สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนสวัสดีผู้ปกครองที่ได้ดูแลนักเรียนเป็นอย่างดีก็สำหรับวันนี้ครูมะก็ได้มาสอนนักเรียนอย่างเช่นเคยนะครับกับรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับนะ ก็วันนี้ครูมะก็จะมาสอนในเรื่องของโจทย์ปัญหาในสถานการณ์นะครับ การลบ นะในสถานการณ์การลบ การลบ ครูได้ยินข่าวแว่วๆนะครับนะเห็นว่านักเรียนบอกว่าการบวกนักเรียนค่อนข้างที่จะแม่นแต่การลบนักเรียนค่อนข้างที่จะด้อยสักนิดหนึ่งนะครับนะแต่ไม่เป็นไรนะครับนะสำหรับวันนี้ครูมาก็จะสอนให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับว่าการลบคือยังไงการลบที่เราได้เรียนที่ผ่านมาก็คือการนำเอาออกการหักออกอะไรก็ว่าไปนะ นี่แหละคือความหมายของการลบนักเรียนนะฉะนั้นส่วนหนึ่งที่เรามีอยู่เท่านี้นะครับเราเอาออกไปนะครับเราก็จะเหลือเราก็จะเอาส่วนที่เหลือนั่นแหละคือคำตอบนักเรียนนะครับโอเคนะ เรามาดูกัน จากในรูปเป็นยังไงครับนักเรียนมีคนมาปลูกผักอะไรนี้โอ้โหสวยงามมากเลยนะครับนักเรียนนะก็โอเคเรามาดูกันนะครับกตินะกตินี้ไม่ใช่กติน้ำนะครับกตินี้เป็นชื่อคนนะครับนักเรียนนะกตินี้เป็นชื่อคนนะครับนะโอเคนะครับกติทำการอะไรครับกติทำการปลูกผัก นะปลูกผัก กติทำการปลูกผักได้เท่าไหร่ครับนักเรียนได้56หัวนะครับได้56หัว นั่นเองนะครับนะหนึ่งกอหนึ่งกอนั่นเองนะครับนะ ต่อไปกติได้ทำการค้าขายครับ ได้ขายผักที่กติได้ปลูกเอาไว้นะครับ ขายได้เท่าไหร่ครับขายได้46หัวฉะนั้นกติจะเหลือผัก จะเหลือผักที่ขายไม่ได้นะครับน่าจะเหลือผักที่ขายไม่ได้ กี่หัวเราก็ไปหาคำตอบกันนะครับแต่ก่อนที่จะไปหาคำตอบเราก็มาสังเกตว่า เรามาสังเกตว่าจะเป็นการบวกหรือว่าจะเป็นการลบเนาะนะ ก็เข้าใจนะครับว่าเมื่อกี้ครูมะมาพูดเรื่องการลบใช่ไหมเราก็เข้าใจว่าเราก็ต้องไปทำการลบแต่สิ่งสำคัญนั้นก็คือถ้าครูมะไม่ได้ไปบอกหรือว่าโจทย์เขาไม่ได้บอกนะครับนะว่านี้เป็นการลบอันนี้เป็นการบวกนะครับเราก็ต้องไปหา keyword สำคัญนะจุดสำคัญของโจทย์นะครับฉะนั้นจุดสำคัญนั้นก็คือนี่ครับ คำว่าเหลือ คำว่าเหลือนะ ส่วนมากจะเป็นการลบเลยนะครับคำว่าขายแสดงว่าเขาขายออกไปนะครับเขาขายออกไป นะครับขายออกไปแสดงว่าเอาออกเช่นเดียวกันนะครับนี่ก็คือการลบนะครับนักเรียนนี่ก็คือการลบนะครับ ฉะนั้นทำยังไงครับเมื่อกี้ เดิมกติมีได้ผักอยู่เท่าไหร่ครับเนี่ย56หัวฉะนั้น56หัวนั้นก็จะเป็น ตัวตั้ง นะต่อไปสิ่งที่เขาได้ออกขายออกไปแล้วนะครับเขาขายไปแล้วเท่าไหร่ครับ46นะ46หัว ฉะนั้นน่ะกติก็จะเหลือนะ ก็จะเหลือเท่าไหร่ครับ เราก็มาทำการลบกันนะ สมมุติว่าตอนนี้ครูมีที่ว่างนะครูมีที่ว่างครูก็อาจจะทำแบบนี้ นะ ครูก็อาจจะทำแบบนี้นะครับ6ลบ6นะครับหน้านี่หลักหน่วยก่อนนะครับ6ลบ6ก็เหลือ0อะไรตัวอะไรจำให้ดีนะ ตัวอะไรเลขอะไร ลบเลขที่เหมือนกันแสดงว่ามีค่าเท่ากับ0เลยนะครับนะ1ลบ1ก็เท่ากับ0 2ลบ2ก็จะเท่ากับ0 3ลบ3ก็จะเท่ากับ0นะครับเราใส่0ด้านหลังไปก่อนนะครับโอเคนะครับ ต่อไป4ลบ5เราก็มาลบหลัก10ต่อนะครับนักเรียนนะ4ลบ5ลบ4โทษทีขออภัยด้วยนะครับนะ5ลบ4เท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียนเท่ากับ1นะครับใส่ไปเลยครับ1เรามาประกบนะครับก็จะได้คำตอบอยู่ที่10ฉะนั้นกติดังนั้นกติ นะจะเหลือผักอยู่กี่หัวครับจะเหลือผักอยู่10หัวอันนี้แล้วแต่กติแล้วนะครับนะกติจะไปกินก็กติจะไปผักเองอะไรก็ว่าไปนะครับนักเรียนนะสำหรับวันนี้ครูมะก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณมากครับ